สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับที่มีชื่อว่า LTC หรือ Litecoin นั่นเองนะครับ ผมได้รับการฝากเหรียญเข้ามาวันที่ สิบ เดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับก็เข้ามาเหมือนกันนะครับ ผมนี่ทุกคนนะอ่า นี่ทุกคนนะก็เมื่อวานซืนนะครับ ก็ได้รับการฝากเหรียญเข้ามาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าเก้า LTC ด้วยกันนะครับ เข้ามาไปยังบัญชีของอ่า Binance นั่นเองนะครับผมนะก็ได้รับมาจากแอปพลิเคชันนะครับที่เรานั้นไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วก็เขาจะทำการโอนเหรียญให้กับเราทุกๆสัปดาห์นะครับ เป็นเป็นของวันที่เป็นของวันอังคารนะครับ เขาจะโอนเหรียญมาเมื่อเรามียอด เหรียญขั้นต่ำถึงนะครับ เขาก็จะทำการโอนเหรียญเข้ามานะครับผมนะ โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Litecoin Giveaway นะครับ เป็นแอปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดของแอปนี้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็ในส่วนของ Control Panel นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนประวัติการถอนเงินนะครับ ที่เมนูคำว่า Payment History นะครับ นี่เลยเนาะ อันนี้นะครับก็วันที่ สิบ เดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ได้ทำการส่งเหรียญให้กับคุณจำนวนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าเก้า LTC นะครับผมนะ ไปยังกระเป๋าอันนี้เลยนะครับผมนะก็นะครับในส่วนของเหรียญ LTC เหรียญนี้นะครับก็ได้มาจากการเก็บฟรี แล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะ ก็วิธีการเล่นก็คือกดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ระบบจะทำการให้เรานั้นรับเหรียญฟรีนะครับโดยการกด Spin Prize ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะกดได้ สอง ครั้งด้วยกันนะครับตรงนี้ทุกคนนะ อ่า อันนี้กดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แต่ว่าผมจะกดต่อเพราะมีสิทธิ์ต่อทุกคนนะ ครั้งที่สองนะครับมาดูกันว่าได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ถ้าเราอยากได้ก็กดที่ สามร้อยห้าสิบหก นะไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบเก้า ขออภัยนะครับ แล้วก็กด yes ไประบบก็จะทำการนำ สามร้อยห้าสิบหก ไปรวมที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบหก นะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเอาอีก เราอยากกด spin อีกนะครับ เราก็ไปหา spin เพิ่มด้วยการกด more spin ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้ว เราก็กดกากบาทปิดไปตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็รออีกประมาณ ห้า วินาที แล้วก็กดกากบาทต่อไปนะครับ อ่า นี่ทุกคนนะ มันก็จะขึ้นกากบาทตรงนี้ทุกคนนะ ก็ปิดไปเลยทุกคน แล้วก็จะได้ spin เพิ่มมาอีก สาม spin ด้วยกัน ให้เรากด spin prize ต่อไปได้เลยนะครับผม ซึ่งครั้งนี้นะครับผมนะก็ได้อยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ อ่า spin prize ต่อไปได้เลยนะครับผม ครั้งนี้ได้เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ แล้วก็ spin ต่อไปได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากได้แจ็คพอตข้างบนนะ เราต้องสุ่มให้ได้ตัว L สีฟ้า แล้วก็มันก็จะขึ้นไปตรงนี้ต่อนะ ก็ข้างบนนี้แน่นอนมันก็จะมีคะแนนเยอะกว่าข้างล่าง แล้วก็ถ้า spin ไปแล้วก็จบที่สีชมพู มันก็จะขึ้นเป็นโบนัสทุกคนนะ โบนัสสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับผมนะ ซึ่งตรงนี้ผมขอเอาแค่ สามร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เราก็รอประมาณอีก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็มากด spin ต่อได้ทุกคนนะ ต่อมาก็คือเป็น offer wall นะครับ เป็นการหาเงินนะครับ ด้วยการหาคะแนนนะจากการทำแบบสอบถามนะครับ แล้วก็จากการทำจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือจากค่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่ายของ Playtime Offerwall BitLab Offerwall Make Money Offerwall Review Offerwall เอ เอ็ม Offerwall MyChip Offerwall เนาะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะทำอันไหนนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของ อาการแนะนำแอปพลิเคชันนะมาที่ Control Panel แล้วก็มาที่คำว่าระบบ Referral ตรงนี้ทุกคนนะ ตรงนี้เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ด้วยกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยการคัดลอกลิงก์นี้แล้วก็ไปโปรโมทนะครับทำการตลาดให้กับแอปนี้ เมื่อมีคนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วก็เขาเล่นแอปพลิเคชันนี้ เราก็จะได้คะแนนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนที่เขาทำได้เนาะ อย่างเช่นเพื่อนของเราทำได้อยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนน เพื่อนของเราก็จะได้ หนึ่งพัน คะแนนเต็มๆ ระบบจะให้เราต่างหากอีก หนึ่งร้อย คะแนนด้วยกันให้กับเรานะครับ ผมประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคทุกคนนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจแอปพลิเคชันนี้นะครับ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ